สมาคมไทยปากใต้แห่งแคลิฟอร์เนีย นำโดยคุณจุฑาภรณ์ชัยรัติเวช นายกสมาคม จัดให้มีงานราตรีปากใต้ประจำปีนี้ขึ้น เมื่อค่ำวันเสาร์ที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ที่ Arcadia Recreation Center เมืองอาร์เคเดีย มลรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนชาวไทย สมาคมและชมรมต่างๆ ที่มาร่วมงานกันอย่างมากมายเช่นทุกปี นอกจากการร่วมรับประทานอาหาร ร้องเพลงและลีลาศกันอย่างสนุกสนานแล้วนั้น ยังมีการประกวดและมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่แต่งกายพื้นเมืองชาวใต้ มาร่วมงานได้อย่างงดงาม สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลที่ 1 ในการประกวดในครั้งนี้ ได้แก่คุณสุรพีพุกดำ รองอันดับที่ 1 และ 2 ได้แก่คุณตุ๊กตามา และคุณอนัญญาภาสวัสดิ์ รายได้ในการจัดงานนั้นจะนำไปร่วมโครงการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้แก่โรงเรียนจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย
ก็ขอ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ได้มาในงานในค่ำคืนนี้นะคะ คือถึงวาระวันนี้ที่เรา จัดงานราตรีชาวใต้นะคะ เพื่อหาเงินตรงนี้ไปซื้อคอมพิวเตอร์ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสของ 14 จังหวัดภาคใต้ของเรานะคะ และงานคืนนี้เราก็ สำเร็จด้วยดีนะคะ มี ผู้มีเกียรติท่านผู้มีเกียรติมาให้ความร่วมมือมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นขอผ่านสื่อตรงนี้นะคะว่าขอขอบคุณค่ะ และคิดว่า มีอีก 7-8 จังหวัดนะคะที่เราจะต้องหาทุนตรงนี้ต่อไป และคิดว่าพวก ผู้มีเกียรติทุกๆท่านก็คงให้โอกาสเราจนกว่าเราจะทำผลสำเร็จถึง 14 จังหวัดนะคะค่ะดำในนามของสมาคมไทยปักใต้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านณค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ